สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นโอกาสทองของเกษตรกรลาวเลยนะครับ กับการส่งออกสินค้าไปที่ตลาดจีน โอ้โห ตลาดที่ใหญ่แล้วก็เติบโตแบบสุดๆเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องจับตาดูกันให้ดีเลยในแวดวงการเกษตรตอนนี้ครับ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยครับ จีนคือตลาดส่งออกสินค้าเกษตรที่ใหญ่ที่สุดของลาว ใช่แล้วครับ ใหญ่ที่สุดเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดานะครับ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่ โห เราอาจจะเรียกได้เลยว่าเป็นยุคตื่นทองสีเขียวของเกษตรกร ในแถบนี้เลยก็ว่าได้ครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือ แล้วจีนเขาอยากได้อะไรจากลาวกันแน่ อะไรกันนะที่กำลังฮิตติดตลาด ถึงขนาดที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแย่งกันซื้อเลยทีเดียว มาดูกันครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลยครับ กลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีตั๋วทองในการส่งออกไปจีนเลยล่ะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มพืชที่รัฐบาลทั้งสองประเทศเขาสนับสนุนกันแบบเป็นทางการเลยนะ มีข้อตกลงส่งออกกันแบบชัดเจนเรียบร้อยแล้ว คือพืชแต่ละอย่างในกลุ่มนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายการใช้งานที่ชัดเจนมากเลยค่ะ อย่างมันสำปะหลัง ก็เอาไปป้อนโรงงานทำแป้งทำเอทานอล ถั่วเหลืองนี่ก็สำคัญมากนะครับสำหรับอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ในจีนที่กำลังโตเอาๆเลย ส่วนยางพารานี่ไม่ต้องพูดถึง เป็นพืชยุทธศาสตร์ระยะยาวเลยครับ เพราะจีนเขาต้องการเอาไปรองรับอุตสาหกรรมรถยนต์ที่ขยายตัวไม่หยุดจริง ๆ ลงมาดูตัวเลขกันหน่อยดีกว่า จะเห็นเลยว่าราคาของพืชกลุ่มนี้เนี่ยยังน่าสนใจมากๆเลยนะ แต่ราคามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามคุณภาพนะครับ อย่างเช่นมันสำปะหลังแห้งเนี่ยเขาจะดูที่เปอร์เซ็นต์แป้งกันเลย มันคือตัววัดคุณภาพโดยตรงนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งแป้งเยอะราคาก็ยิ่งดี ตามนั้นเลย เอาละครับ นอกจากพืชกลุ่มแรกที่ว่าไปแล้วนะ มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งแบบสุดๆเลย แถมบางตัวเนี่ยให้ราคาสูงกว่ากันเป็นหลายเท่าตัว อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นอะไร ไปดูกันเลย ดูตัวเลขนี่สิครับ หกหมื่น กีบต่อกิโลกรัม นี่คือราคาทุเรียนเกรดพรีเมียมนะ ลองนึกภาพตามนะครับ ราคานี้มันสูงกว่าราคาข้าวเปลือกเป็นสิบสิบเท่าเลยนะ พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมใครๆ ก็อยากจะกระโดดเข้ามาเล่นในตลาดนี้ จะเห็นเลยนะครับว่าตลาดจีนเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่ผลไม้สดๆ อย่างเดียวนะ แต่เขายังต้องการวัตถุดิบไปป้อนอุตสาหกรรมอาหารเพื่อสุขภาพ หรือแม้แต่เครื่องสำอางด้วย ไม่ว่าจะเป็นบุกที่กำลังฮิตเลย หรือจะเป็นเสาวรสสำหรับทำน้ำผลไม้เข้มข้นส่งโรงงาน หรือว่ากระวานที่เป็นเครื่องเทศราคาแพง โอ้โห นี่มันคือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ที่มันหลากหลายมากขึ้นเยอะเลยครับ โห แล้วลองมาดูราคากระวานแห้งสิครับ สูงถึง สองแสนห้าหมื่น กีบต่อกิโลกรัม ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้ชัดเจนเลยนะว่า มันยังมีพืชเฉพาะทางอีกเยอะมากครับ ที่สามารถสร้างมูลค่าได้แบบมหาศาลจริง ๆ พอเรารู้แล้วว่าจะปลูกอะไรดีคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วจะขายยังไงล่ะ จะขายยังไงให้ได้กำไรดีที่สุดแล้วก็ยั่งยืนด้วย มาครับ เรามาดูเรื่องกฎกติกาและเคล็ดลับในการส่งออกไปจีนกันดีกว่า คำพูดนี้ผมว่ามันคือหัวใจสำคัญของการค้ายุคใหม่เลยนะ ที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่การปลูกอะไรก็ได้อีกต่อไปแล้ว มาตรฐานต่างหากคือหัวใจสำคัญ ซึ่งคำว่ามาตรฐานในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่คุณภาพ ความปลอดภัยของผลผลิต การตรวจสอบย้อนกลับได้ ไปจนถึงการทำตามกฎของจีนแบบเป๊ะๆเลย สำหรับใครที่ตั้งเป้าจะส่งออกแบบเป็นทางการเลยนะ นี่คือ สาม ด่านสำคัญที่ต้องผ่านให้ได้เลยครับ หนึ่ง. ฟาร์มต้องผ่านมาตรฐาน จี เอ พี หรือ Good Agricultural Practices ให้ได้ก่อน สอง. ก็คือต้องไปขึ้นทะเบียนฟาร์มกับโรงคัดบรรจุ ก็คือที่แพ็คของนั่นแหละครับ กับกรมปลูกฝังของลาว และด่านสุดท้ายก็คือรอให้รายชื่อของเราเนี่ยได้รับการอนุมัติจากกรมศุลกากรของจีน หรือที่เขาเรียกว่า จี เอ ซี ซี ครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี สอง เส้นทางหลักๆนะครับ คือช่องทางที่เป็นทางการ อันนี้อาจจะดูยุ่งยากหน่อย แต่ว่ามันมั่นคงในระยะยาว เหมาะกับคนที่อยากโตแบบยั่งยืนเลย ส่วนอีกทางคือช่องทางที่ไม่เป็นทางการ อันนี้อาจจะสะดวกกว่านะสำหรับเกษตรกรรายย่อยๆในช่วงแรก ๆ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเรื่องราคาที่ไม่แน่นอน การโดนกดราคาหรือแม้กระทั่งความเสี่ยงที่จะโดนโกง ก็มีสูงกว่าค่ะ แล้วทำไมล่ะ ทำไมอยู่ๆจีนถึงมาสนใจสินค้าเกษตรจากลาวมากขนาดนี้ อะไรคือเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ จริง ๆ แล้วมันมี สาม ปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ครับ อย่างแรกเลยนะครับ รถไฟลาวจีน อันนี้คือตัวเปลี่ยนเกมเลย มันปฏิวัติการขนส่งของสดไปเลยครับทำให้เร็วขึ้น ถูกลงแบบมหาศาลเลย สอง. คือนโยบายเรื่องความมั่นคงทางอาหารของจีนเอง ที่เขาต้องการกระจายแหล่งผลิตอาหาร และ สาม ก็คือ รากฐานที่มาจากประวัติศาสตร์เลยนะ จากโครงการปลูกพืชทดแทนฝิ่นในอดีต ซึ่งมันได้ช่วยสร้างฐานการผลิตพืชเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากๆ มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และถ้าจะให้สรุปแบบฟันธงไปเลยว่า อะไรคือของร้อนที่สุดในตลาดตอนนี้คำตอบก็คือ บุกกับทุเรียนครับทำไมล่ะ ก็เพราะว่าบุกเนี่ยมันไปตอบโจทย์กระแสรักสุขภาพในจีนพอดี ส่วนทุเรียนก็คือราชาผลไม้ที่ความนิยมไม่มีวันตก บอกเลยว่าสองอย่างนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่พ่อค้าจีนกำลังตามล่าหาซื้อกันแบบดุเดือดที่สุดแล้วในตอนนี้ แต่ตลาดจีนมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วอะไรล่ะ จะเป็นดาวรุ่งดวงต่อไปของวงการเกษตรลาว อืม นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพราะโอกาสทองครั้งนี้เนี่ยมันยังเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่พร้อมจะคว้ามันเอาไว้ จริง ๆ ครับ